ยายปอกข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนบ้านสวน เตรียมตัวกลับบ้านละ ปอกข่ารอกลับบ้านนะคะ เสาไฟฟ้า เราขอไฟฟ้าขยายเขตได้แล้วนะคะ อนุมัติละ 1 ปีเต็มๆนะคะ กว่าจะได้ไฟฟ้าขยายเขตเรา เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าไฟวันหลังนะคะ คุณยายปอกข่า ฝนตกนะคะ ฝนตกปรอยๆ ไม้ผลเรายังไม่โตนะคะ ยังไม่ได้ผลผลิต ดูข่า หน่อไม้ แมงลัก เอาไอ้นี่ แมงลักไปหมกหน่อไม้นะคะ ตองกล้วย เผาหน่อไม้แล้วก็จะหมกนะคะ ดูข่าคุณยาย จิ้มมา ข่าเล็กนะคะ ข่าแดงเล็ก เสร็จละ กล้วยเรามีหลายเครือมากเลยนะคะ กล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ ดูต้นมะละกอเรา เป็นลูกแล้วนะคะ ปลูกตั้งเยอะ เป็นอยู่ลูกต้นเดียวนะคะ ที่เหลือตายหมดเลย นี่มะละกอเรา มะละกอริมรั้วนะคะ กำลังเป็นลูก เก็บพริก พริกปลูกตอนหน้าแล้งนะคะ เก็บพริก เก็บไปใส่ตำถั่ว เอาเปาะแอะแปะ ดูพริกเรา ต้นดอกไม้ ร่วง แล้วก็จะได้กินมะละกอแล้วนะคะ